สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆค่ะสำหรับ episode นี้นะคะ หวานมีโปรเจกต์ใหม่ของคุณป๋ายลู่นะคะ ซึ่งคาดว่าน่าจะได้ร่วมมือกับพระเอกนะคะ หล่อเหลาของพวกเราค่ะ คุณฉีเจิ้งซีนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ก็กำลังมีผลงาน on air อยู่นะคะ เรื่องเนรมิตฝันแห่งหยงอันค่ะ อย่าลืมดูกันสนุกมากๆเลยนะคะสำหรับโปรเจกต์ใหม่นะคะ ซึ่งคาดว่าคุณไป๋ลู่จะได้ร่วมมือกับพระเอกท่านนี้นะคะ เป็นซีรีส์จีนแนวเทพนิยายโรแมนติกอีกแล้วค่ะ แฟนตาซีนะคะ ซึ่งคุณไป๋ลู่เพิ่งจะปิดกล้องนะคะ เรื่องมหาเทพไปซัวไปค่ะ ซึ่งจริงแล้วเรื่องนี้นวนิยายนะคะ คุณชิงหลิงนั้นยังแต่งไม่จบนะเพื่อนๆเราก็จะเห็นแล้วนะคะ อย่างที่หวานเล่าไปเนี่ย พวกเราก็ยังค้างกันอยู่ในเล่มที่ 3 ของคุณเล่มที่ 3 ของผู้แต่งนะคะ คือคุณชิงหลิงนั่นเอง เพราะฉะนั้นในเวอร์ชั่นของละครนะคะ หวานว่าทางด้านของผู้ที่แต่งบทละครเนี่ยคงจะแต่งเสริมเข้าไป ซึ่งแน่นอนว่าน่าจะมีความแตกต่างนะคะ จากในเวอร์ชั่นของนวนิยายต้นฉบับที่แท้จริงของคุณชิงหลิง ซึ่งก็ต้องรอต่อไปนะคะ แต่ถามว่าเนื้อหาเข้มข้นไหมเนื้อหาเข้มข้นมากๆสำหรับมหาเทพไปสัวนะคะ เป็นเรื่องที่โอ้โหแต่งออกมาได้มีความตื่นเต้น แล้วก็น่าติดตามสุดๆเลยค่ะสำหรับเรื่องนี้ของคุณชิงหลิงนะคะเรากลับมาที่นะคะ เรื่องนี้ค่ะเทพนิยายโรแมนติกเหมือนกันค่ะ มีการผ่านด่านเคราะห์แบบกรุบกริบกรุบกริบนะคะ นั่นก็คือ Cong Shan ค่ะ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเดี๋ยวหวานเล่าให้ฟังนะคะ แต่มาดูรายชื่อนักแสดงกันก่อนนะคะ ที่เปิดเผยมาในตอนนี้นะคะ ตามข่าวของ 163.com Forum Entertainment นะคะเซียนเซียเรื่องใหม่นะคะ นั่นก็คือคุณชีเจิงซีเป็นพระเอกค่ะ แล้วก็คุณไปลู่เป็นนางเอกนอกจากนี้แล้วนะคะ ยังมีคุณหลี่หมินเต๋อแล้วก็คุณชูรั่วหานมาร่วมด้วยนะคะ ก็อาจจะเป็นคู่รองลงมายังไม่ได้มีการกำหนดนะคะว่าเป็นชื่อของตัวละครตัวไหน แต่ว่าพระเอกกับนางเอกเนี่ยเราก็รู้อยู่แล้วเนาะ ใครเป็นพระเอกนางเอกในนวนิยายก็ต้องเป็นชื่อนั้นในละครเช่นเดียวกันค่ะสำหรับคุณไปลู่นั้นนะคะ เป็นดาราที่ได้รับความนิยมในวงการบันเทิงนะคะ สูงมากๆค่ะ เป็นที่ชื่นชอบของผู้ชมส่วนใหญ่ในช่วงแบบในไม่ช่วงกี่ปีที่ผ่านมานะคะ หวานว่าน่าจะเป็น 3-4 ปี3 ปีทองของคุณไปลู่อะตั้งแต่เรื่องไอ้นั่น on air ที่คู่กับคุณเหรินนะคะ เหรินเจียหลุนนะทำให้คุณไปลู่เนาะก็พุ่งขึ้นมาเลยนะคะ แต่จริงแล้วอ่ะคุณไปลู่เธอเข้าวงการมาพักใหญ่แล้วก็มีผลงานเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆแล้วนะคะ ทีนี้ค่ะ เรื่องทุกเรื่องหลังจากนั้นมานะคะ ก็เป็นที่ติดตามรอชมของผู้ชมรวมทั้งยอดจองในทุกๆเรื่องที่มีชื่อของคุณไปลู่เป็นดารานำนะคะ ก็ถือได้ว่ายอดทะลุค่ะยอดเยอะนะคะ โอ้ยแสดงได้สมบทบาทมากๆ อายุก็ยังไม่เยอะนะคะ อายุยังน้อยอยู่ค่ะ ผลงานนะคะทั้ง 6 เรื่องของคุณไปลู่ในช่วง 3 ปีที่ผ่านมาหวานว่าประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นจีนปัจจุบันแล้วก็จีนคอสตูมโบราณนะคะ เธอเอาอยู่หมดเลยค่ะ ในรูปแบบของเสื้อผ้าแบบจีน costume โบราณแฟนตาซีเนี่ยเราก็ได้เห็นคุณไป๋ลู่เนาะจากภาพที่ถูกปล่อยออกมาจากเรื่องมหาเทพไป๋ซัวนะคะก็คือต้องเปรียบเทียบกับเรื่องมหาเทพไป๋ซัวเพราะว่าไอ้โปรเจกต์เรื่องใหม่มันก็เป็นแนวเซียนเซียเหมือนกันค่ะซึ่งมหาเทพไป๋ซัวก็แนวเซียนเซียนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเราก็เลยเกิดความเปรียบเทียบกันอย่างเห็นได้ชัดแต่ว่าเรื่องนี้ยังไม่ได้มีการ fitting ใดๆทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นยังไม่มีรูปชุดที่คุณไป๋ลู่จะใส่นะคะเพียงแต่ดูจากเรื่องมหาเทพไป๋ซัวนะคะ Chasing the Moon ค่ะก็เห็นว่าสวยงามมากๆเลยนะคะนะคุณไป๋ลู่นั้นสามารถจะเป็นเด็กสาวธรรมดาธรรมดานะคะเป็นเหมือนกับนักพรตก็ได้ขอทานก็เหมือนหรือว่าจะแต่งเป็นผู้หญิงไฮโซรวมทั้งเป็นเทพเซียนก็เหมือนอีกเช่นเดียวกันนะคะนี่ก็คือความเป็นไป๋ลู่ค่ะเพื่อนๆสำหรับเรื่องนี้นะคะ Cong Shan ค่ะเป็นเรื่องราวที่ทางด้านของผู้ที่จะผลิตเรื่องนี้นะคะติดต่อกับคุณไป๋ลู่เป็นคนแรกเลยนะคะต้องการอยากจะให้คุณไป๋ลู่นั้นมาแสดงเรื่องนี้ค่ะซึ่งโอ้โหฐานแฟนคลับของนวนิยายนะคะก็ถือได้ว่ากว้างใหญ่ไพศาลค่ะกว้างใหญ่ไพศาลแล้วก็ได้เคยนะคะมีคนนำไปดัดแปลงทำเป็นซีรีส์แล้วล่ะเดี๋ยวแต่ว่าในช่วงนั้นคือมันนานมาแล้วนะคะแล้วก็มีการ on air แค่ทางทีวีเท่านั้นนะคะเดี๋ยว <laughs> พวกเราคงหาดูไม่ได้เนาะไม่รู้เขาจะเอามาลง YouTube ไหมเพราะว่ามันนานมากแล้วอะก็คือเกิน10ปีนะคะเดี๋ยวเราไว้รอดูเวอร์ชั่นใหม่ดีกว่าเนาะเทคโนโลยีด้วยเอฟเฟกต์ด้วยอะไรต่างๆนานา <laughs> โอ้ยถ้าไปดูแบบย้อนหลังไป10ปีมันอาจจะไม่ใช่อะมันอาจจะไม่ตรงใช่ไหมคะรอก่อนแล้วกันค่ะละค่ะสำหรับนะคะเรื่องนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเซียนแล้วก็มีเขาเรียกอะไรอ่ะมีเผ่ามารนะคะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นความรักนะคะของเซียนแล้วก็เผ่ามารมันก็ต้องผ่านด่านเคราะห์ค่ะเรียกได้ว่ารักไปช้ำไปกระอักเลือดไปนะคะมีการเกิดใหม่ค่ะมีความเมตตาแล้วก็มีเขาเรียกอะไรมีความโหดร้ายนะคะนอกจากนี้แล้วมีคุณไป๋ลู่มาจะต้องแทรกความตลกขบขันเข้าไปด้วยค่ะเพราะว่าคุณไป๋ลู่นั้นอย่างเธอได้อ่ะเธอได้หมดนะคะเพราะฉะนั้นเธอจะมีเงาของความเป็นดาราที่สร้างความขบขันด้วยอ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็เหมาะกับคุณไป๋ลู่มากๆเลยนะคะแต่จริงๆแล้วคุณไป๋ลู่เธอเอาอยู่ในทุกๆบทบาทอยู่แล้ว <laughs> ไม่น่าจะมีอะไรที่แบบเป็นปัญหาให้เธอนะคะพระเอกค่ะไม่เคยร่วมงานกันมาก่อนเลยนะคะถ้าได้เจอกับคุณอาฉีเจิงซีนะคะอย่างที่เป็นข่าวจริงๆก็ เคมีก็น่าจะมาค่ะเพราะว่าคุณฉีเจิงซีนั้นนะคะปกติแล้วเนี่ยเขาก็เล่นได้ทุกบทบาทแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีความตลกตลกอยู่ด้วยในหน้าตาที่หล่อเหลารูปร่างที่สูงโปร่งของเขานะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นพระเอกอีกคนหนึ่งที่มีเสน่ห์มีสไตล์เป็นของตัวเองมากๆเลยนะคะเมื่อพิจารณาการจัดโครงเรื่องนะคะแล้วก็การดูย้อนไปถึงงานของนวนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือนวนิยายนะคะมันจะเป็นการเล่าเรื่องราวของ ซูจูอี้ค่ะซึ่งเป็นแม่มดนะคะ แม่มดผู้หลงไหลในความชั่วร้ายโคตรๆเป็นหลักเลยค่ะ อันนี้คือจุดกำเนิดนะคะ ซึ่งนั่นก็คือน่าจะเป็นคุณไป๋ลู่ของพวกเราเพราะเธอรับบทเป็นนางเอกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่มดซูก็ต้องยกให้เธอค่ะ <laughs> แต่ทีนี้ด้วยความช่วยเหลือของพระเอกนะคะทำให้ตัวของแม่มดผู้นี้ที่หลงไหลในความชั่วร้ายเนี่ยได้มีโอกาสค่ะ เข้ามาสู่วัฏจักรของการเวียนว่ายตายเกิดค่ะ ได้เกิดใหม่โดยไม่คาดคิดนะคะ แต่ทีนี้ค่ะ ด้วยความที่ชาติก่อนเป็นแม่มด เป็นความแบบหลงไหลในความชั่วร้าย มันก็ไม่สามารถจะสลัดไอ้จิตส่วนลึกในใจแบบนั้นได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่พระเอกส่งแบบช่วยให้นางได้มาเกิดใหม่นั้นอ่ะไปเกิดเข้าร่วมในนิกายฝ่ายธรรมะค่ะเพื่อนๆ <laughs> พอไปเข้าฝ่ายธรรมะปุ๊บแต่จิตใจนะคะความเป็นเขาเรียกอะไรจิตสำนึกภายใต้จิตวิญญาณของนางอ่ะเป็นผู้ที่หลงไหลความชั่วร้ายโหดเหี้ยมค่ะ ดังนั้นนางก็เหมือนกับว่าถูกบีบบังคับอยู่ในไอ้นิกายเซียนผู้ชอบธรรมนี่แหละนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ ด้วยความที่สิ่งแวดล้อมมันเป็นเรื่องราวดีๆ แบบนี้ทำแต่ความดีนะคะ นางเอกของพวกเราก็เลยเริ่มต้นเส้นทาง ของการที่เป็นแม่มดที่เป็นผู้มีจิตใจดีค่ะเพื่อนๆเรื่องราวมันก็เลยตลกมากๆนะจุดนี้นะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะนางเอกค่ะซูจูอี้นั้นนะคะ คุณไปลู่นี่ภาพขึ้นมาเลยค่ะ เป็นทั้งชั่วแล้วก็ทั้งดีนะคะ <laughs> ต้นกำเนิดชั่วค่ะ แต่พอได้มาเกิดใหม่นะคะ อยู่ในสิ่งแวดล้อมดีๆ เธอก็นางก็เริ่มที่จะ ปฏิบัติตนนะคะ แล้วก็มีจิตใจที่ชอบธรรมมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือชีวิตก่อนหน้าที่แบบซูจูอี้นะคะ จะได้มาเป็นแม่มดที่มีความชั่วร้ายในชาติที่ผ่านๆมาเนี่ย คือนางก็มีปมชีวิตที่หนักหนาสาหัสมานะคะ แล้วก็ค่อยๆบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายมาเรื่อยๆนะคะ ก่อนที่จะมาเจอกับพระเอกเนี่ยแหละค่ะ ทีนี้ค่ะ หลังจากที่ ในช่วงที่แบบก่อนที่จะเจอกับพระเอกแล้วก็ช่วงที่เจอแล้วที่ยังเป็นตัวร้ายๆอยู่นะคะ ก็เพราะว่านอกจากจะถูกบ่มเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความชั่วร้ายมาแล้วยังถูกควบคุมแล้วก็ยุยงโดยมารมาตั้งแต่ที่ตัวของนางเอกในชาติที่แล้วยังเป็นแบบเด็กเล็กๆอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยมีอารมณ์แล้วก็นิสัยที่โหดเหี้ยมไร้มนุษยธรรมค่ะ แต่ว่าโชคดีนะคะในช่วงที่มาได้เจอกับพระเอกเนี่ยมันก็เลยมีเรื่องเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะมากมายก็คือทำให้นางเอกของพวกเราได้เห็นถึงความจริงใจความมีน้ำใจนะคะ แล้วก็พอได้มีโอกาสมาเกิดใหม่ปุ๊บอ้าวมันมีความรักของพี่น้องที่เป็นศิษย์ร่วมสำนักด้วย แล้วก็รวมทั้งเหล่าบรรดาครูบาอาจารย์ ซึ่งก็เปรียบเหมือนท่านพ่อท่านแม่ของนางในนิกายเจิ้งเต๋านะคะชื่อนิกายในเรื่องนะคะนิกายในนิยายต้นฉบับชื่อว่าเจิ้งเต๋าค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ เมื่อได้รับความรักแล้วก็ความดูแลเอาใจใส่แล้วก็ความอบอุ่นจากมิตรภาพนะคะ นางเอกของพวกเราค่ะ ก็ค่อยๆเปลี่ยนไปนั่นเองค่ะ ทีนี้นะคะ นางเอกของพวกเราอย่างคุณไปลู่นั้นเคย เคยเล่นบทร้ายๆมาแล้วในเรื่องนู้นแรกๆเลยเนาะที่เล่นกับคุณฉูข่ายนะคะ เรื่องนั้นเป็นนางมารร้ายมาแล้วค่ะ ลักษณะจะเป็นคล้ายๆกันเนาะคือมารร้ายเริ่มต้นนะคะมารร้ายที่โหดเหี้ยม ไร้ความกรุณาจิตใจชั่วร้าย แต่ว่าในระยะหลังๆค่ะกลับกลายเป็น <laughs> โอ้ศิษย์สาวสำนักเซียงที่มีความใจดีเมตตาโคตรๆกล้าหาญแล้วก็รักความยุติธรรมต่อใต้หล้าแห่งนี้นะคะคล้ายๆกับเรื่องอะไรนะเจ้าเหยาใช่ไหมตัวละครจะมีความคล้ายๆกันแต่ว่าเรื่องนี้ ก็จะมีความแตกต่างตรงที่พระเอกนั้นเป็นฝ่ายเซียนเป็นฝ่ายดีอยู่แล้วนะคะ <laughs> ไม่มีอะไรที่คุณไป๋ลู่จะออกจาก comfort zone เลยสำหรับเรื่องนี้นะคะสบายๆค่ะผ่อนคลายนะคะรับๆไปเถอะอยากดูนะคะคุณไป๋ลู่ถ่ายทำเอาไว้เยอะๆนะคะมาที่นะคะความเป็นไปได้ของพระเอกค่ะคุณฉีเจิงซีนั้นนะคะตามข่าวก็คือได้รับการเลือกแล้วนะเพื่อนๆเคาะแล้วค่ะว่าเป็นเฮียซีของพวกเรานะ <laughs> ฉีเจิงซีนะคะได้รับบทที่เป็นพระเอกเรื่องนี้ค่ะซึ่งณจุดนี้นะคะเขาไม่ได้มีปัญหาในเรื่องของการแต่งกายแล้วให้ดูเป็นเทพเซียนเขาเป็นได้อยู่แล้ว <laughs> เขาเล่นมาเขาเคยเล่นแนวเทพเซียนมาแล้วนะคะเขาเป็นพระเอกนะคะที่มีผลงานมาเรื่อยๆมาเรียงๆนะคะแล้วก็ดึงดูดความสนใจของผู้ชมได้อย่างมั่นคงค่ะได้อย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็รอดูเนาะรอดูว่าเมื่อไหร่เขาจะ เขาเรียกอะไรจุดธูป <laughs> จุดธูปไหว้ฟ้าดินแล้วก็เปิดกล้องนะคะอยากให้แบบว่าเปิดกล้องเร็วๆพวกเราก็จะได้แบบมีผลงานเอาไว้ดูในปี 2025 เพราะว่าในปีนี้ 2024 ก็คงไม่ทันแล้วเนาะมันก็แน่นๆแล้วสำหรับตารางซีรีส์นะคะนอกจากนี้แล้วยังมีดาราที่ทางเอเจนซี่นะคะผลักดันสุดๆค่ะเดี๋ยวมานะคะนั่นก็คือคุณหลี่หมิงเต๋อมาแน่ๆแล้วก็ฉีรั่วหันค่ะซึ่งสองคนนี้นะคะบอกได้เลยว่าทางเอเจนซี่นะคะทางค่ายผลักดันโคตรๆค่ะแล้วก็จริงๆน้องๆเขาก็มีรูปร่างหน้าตาแล้วก็มีทรัพยากรที่แบบว่าครบถ้วนอยู่แล้วนะคะพอได้มาเล่นในโปรเจกต์แบบนี้กับรุ่นพี่อย่างเงี้ยอย่างคุณป๋ายลู่แล้วก็คุณฉีเจิงซีนะคะรับรองได้ว่าก็จะต้องเป็นที่จับตามองแล้วก็ทุกคนก็ต้องจำได้แล้วล่ะว่าโอเคคนนี้เองหลีมิงเต๋อคนนี้เองฉีรั่วหันนะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ค่ะหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ